สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
หนูชื่อนางสาวชัชยาดีมาค่ะ
หนูชื่อนางสาวณัฐพร โพธิ์อ่องค่ะ
หนูชื่อนางสาวนราพรแพงศรีค่ะ
หนูชื่อนางสาวปานฝันบุญโสภาพค่ะ
หนูชื่อนางสาวพิษณีบุตรดาค่ะ
หนูชื่อนางสาว Pakaporn Phengmool ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรานะคะอยากจะขออนุญาตครูนะคะ สัมภาษณ์เกี่ยวกับงานรายวิชาปริทัศน์ความเป็นครูมืออาชีพค่ะ โดยครูนะคะเขาโดยอาจารย์เนี่ยเขามอบหมายงานให้พวกเราทุกคนเนี่ยไปหา teacher model ค่ะ ก็คือครูที่เป็นแบบอย่างนั่นเองค่ะ พวกเราทั้งหกคนเนี่ยก็ได้มีครูที่เป็นแบบอย่างครูในดวงใจค่ะ แต่ว่าเมื่อพวกเราทั้งหกคนเนี่ยมานั่งหารือกันว่าครูคนไหนเนี่ยคือครูที่พวกเราคิดว่าเป็นแรงบันดาลใจทำให้พวกเราเนี่ยอยากจะเป็นเป็นครูในอนาคตค่ะ นั่นก็คือคุณครูอรพรรณ ซบเอี่ยมนั่นเองค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็อยากจะให้ครูแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักหน่อยอาจจะมีแค่คีนไมค์แล้วก็หนูที่รู้จักค่ะ
ค่ะค่ะครูชื่อครูอรพรรณ ซบเอี่ยมนะคะเอ่อสอนวิชาภาษาไทยนะคะอยู่ที่โรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีนะคะครูจบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะก็คือเป็นสาขาภาษาไทยเลยเป็นนักเรียนทุนนะคะครูใหม่ด้วยนะ
ค่ะ
ห้าปีรุ่นแรกครูเป็นห้าปีรุ่นแรกแต่ตอนเนี้ยหนูน่าจะเรียนสี่ปีเนาะ
ใช่
ใช่
ใช่ปะ
ค่ะสี่ปีค่ะ
อ่า
สี่ปีรุ่นแรก
สี่ปีรุ่นแรกด้วยค่ะ
ค่ะ ที่เราเลือกครูอรพรรณ ซบเอี่ยมเป็นครูในแรงบันดาลใจนะคะ ก็เพราะว่าครูเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเด็กทุกคนค่ะ เป็นคนที่เข้าถึงง่าย แล้วก็เวลาไปสอบถามงานหรือว่าปรึกษาเรื่องต่างๆเนี่ยครูก็จะคอยให้คำปรึกษาได้ดีทุกๆเรื่องเลยค่ะ เราก็เลยเลือกครูอรพรรณ ซบเอี่ยมเป็นครูในแรงบันดาลใจค่ะ
ค่ะ
ปลื้มค่ะ
ใช่ค่ะ ครูใจดีอ่ะ แล้วก็พวก่เราอ่ะ
ใช
หนูเนี่ยก็เคยไปห้องวิชาการใช่ไหมคะ เพราะครูทำงานในห้องวิชาการด้วย ครูก็ให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงที่จะเรียนต่ออะค่ะ ครูก็ให้ความช่วยเหลือพวกเราเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ครูก็เห็นครีมเต้นเต้นมาตั้งแต่ตอนมหนึ่งอะชอบ เก่งมากส่วนรุ่นเราได้เจอที่ชุมนุมเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าส่วนคนอื่นก็คือได้รู้จักกันเนาะตรงนี้นะคะอีกคนนึงเนาะแต่ว่าก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นครูเนาะ แต่ไม่มีโอกาสอ่าจ้า
ค่ะ งั้นเดี๋ยวพวกหนูขอเริ่มคำถามที่เตรียมมาเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ พวกหนูอยากจะทราบว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นครูของคุณครูคืออะไรคะ
ก็คือตอนนั้นเนี่ยนะคะครูกำลังจะเรียนจบม หก นะคะแล้วก็แต่ครูเนี่ยเรียนสายวิทย์คณิตเนาะเอ่อแล้วครูก็เอ่อไปอยากจะเป็นพยาบาลทหารอยากจะทำงานบัญชีแต่ว่าโอกาสอ่ะมันเราไม่ได้ไปสอบแล้วทีเนี้ยพอดีว่ามันมีทุนครูพันใหม่มานะคะครูก็เลยไปลองสอบเนาะมันก็คือเป็นครูพันใหม่ห้าปีรุ่นแรกแล้วครูก็ว่าเออครูจะเรียนสาขาอะไรดีเนาะก็เลยเลือกสาขาภาษาไทยเพราะว่าครูถนัดในเรื่องของการเอ่อเรียนภาษาไทยด้วยก็เลยเลือกตรงนี้ค่ะแล้วก็ไปสอบพอสอบแล้วได้สอบติดนะคะเป็นนักเรียนทุนก็เรียนที่ใกล้บ้านคือราชภัฏเพชรบุรีอันนี้ก็จุดเริ่มต้นของการเป็นครูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนคำถามต่อไปนะคะหนูอยากทราบว่าสิ่งสำคัญของการเป็นครูหรือว่าบุคลิกภาพของการเป็นครูเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงบ้างคะ
บุคลิกภาพในการเป็นครูนะคะ ก็คือตั้งแต่ต้องเริ่มเข้าไปเป็นนักเรียนมหาวิทยาลัยอะที่ที่เรียนเป็นนักศึกษาครูก็คือในเรื่องของการแต่งกายก่อนเนาะใช่ไหมเราจะต้องเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนเพราะฉะนั้นการแต่งกายของเราก็ต้องเรียบร้อยนะคะ
โอเคค่ะก็อยากให้ครูช่วยชี้แนะแนวทางในการเรียนครูให้ประสบความสำเร็จนะคะเพื่อที่พวกเราจะได้เอาไปปรับใช้ค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือเอ่อต้องมีความอดทนนะคะลูกเพราะว่ามันเป็นงานหนักมากนะคะยิ่งถ้าเราสังเกตการสอนนะคะการฝึกสอนอะไรแบบนี้เหมือนการเริ่มต้นในการทำงานด่านแรกเพราะฉะนั้นต้องอาศัยความอดทนแล้วก็มีความพยายามนะคะแล้วก็มีใจรักนะคะสอนอย่างเดียวไม่ได้นะคะให้ความรู้อย่างเดียวไม่ได้ต้องให้ความรักด้วยเพราะว่าเด็กนักเรียนเนี่ยนะคะเขาก็แบบเหมือนกับเราต้องให้ความเข้าใจเขานะคะในการที่เราเข้าถึงแต่ละคนนะคะบางทีสอนนักเรียนเนี่ยก็คือนึกว่าเขาเป็นพี่เป็นน้องเราเป็นเป็นลูกเราอะเราจะได้เข้าถึงเขาต้องได้ใจเขาก่อนเราถึงจะสอนเขาได้นะคะลูกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วสุดท้ายนะคะหนูอยากขอคำอวยพรจากคุณครูอรพรรณซบเอี่ยมค่ะเพราะว่าหนูอีกหน่อยเนี่ยพวกเราทั้งหกคนเนี่ยก็ต้องไปเป็นครูไม่รู้ว่าจะจบออกไปเป็นครูหรือเปล่านะคะแต่ว่าแน่นอนเนี่ยพวกอาอาชีพแรกที่พวกเราต้องคิดเนี่ยก็น่าจะเป็นครูแน่นอนค่ะเดี๋ยวหนูขอคำอวยพรนิดนึงค่ะ
ครูก็ขออวยพรนะคะให้หนูทุกคนนะคะประสบความสำเร็จในการเรียนนะคะขอให้เอ่อเรียนจบแล้วสามารถสอบบรรจุได้นะคะแล้วก็มีความสู้ๆนะคะอดทนกับในอาชีพการงานของเรานะคะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะลูกขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะคะอ่าทุกคนเลยค่ะ
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้
ดีมากมาย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีสัมภาษณ์แค่นี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะครูที่อ่าให้ความช่วยเหลือกับพวกหนูทุกคนค่ะ
สละเวลา
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ